สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายเด้อ มื้อนี้ฝนตกแฮงคัก น้ำท่วมเดิ่นบ้านแล้ว น้ำท่วมเดิ่นบ้านแล้วนะจ๊ะทุกคน ตกตั้งแต่เช้า ตกตั้งแต่ 7 โมงกว่า ถึงขนาดตอนนี้ก็ยังไม่หยุดตกเลย ที่ไหนมีฝนตกบ้างเนาะพี่น้องเอ๋ย ตกแฮงคักแฮงแน่ ยายแอล สีดาก็ตกแรงค่ะ เอ้า ยายแอลอยู่สีดา มาบ้านแล้วบ่ ตกแฮงคัก ตกแฮงคักจ้า เลิฟหนึ่ง ขอบคุณค่ะ โอ้ย ทั้งฟ้าทั้งฝน ฟ้าก็แฮงคัก เอาให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศฝนตกเนาะ ทางบ้านส่งข่าว อ๋อ จ้า จ้า <laughs> โอ้ย ตกคักอีหลี ฟ้าขาวไปเบิดเลย ให้ว่าฟ้านี่ มื้อนี้ฟ้าเป็นน้ำเลยนะพี่น้อง ทางบัวใหญ่อยู่ในตลาดเขาเจ้าส่งมาให้เบิ่ง มีแต่น้ำ น้ำท่วมบัวใหญ่แล้วพี่น้อง สวัสดีจ้ายายส้ม ยายนวลจันทร์ สวัสดีค่ะ ฝนตกแฮงคัก โอ้ย เบิ่งน้ำท่วมท่งนู้นพุ้นน่ะ น้ำขาวเปี้ยแล้ว หน้าบ้านยายส้มอะ ระยองตกตี 2 ทั้งลมทั้งฟ้าทั้งฝนหนักมาก โอ้ย แม่นอีหลี ยายแอลอยู่นี่คือกัน บอกมาตกสารคาม สารคามบ้านข่อยแน่ อ้าว สารคามบ่ตกบ่ โอ้ย มาเอาเด้อนี่ มาเอามาแบ่งไปเด้อ ตกแฮงคัก ตั้งแต่ 1 โมง ตกตั้งแต่ 1 โมงแหม ฟ้าก็เหลี่ยมปึ๊บปึ๊บ ดีนะว่าบ่ลม ไฟบ่ดับ ถ้าซั่นข่อยก็สิบ่ได้หยิบผ้าละพี่น้องเอ้ย พอแต่อาบน้ำแล้วเด้นี่ กำลังสิแต่งตัว ก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศทางบัวใหญ่ ว่าฝนมันตกแฮงส่ำใด ตกแฮงอีหลี จักหมู่เจ้าได้ยินเสียงข่อยบ่ ยายเล็ก สาวบุรีรัมย์ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ส้ม โอ้ย มาเป่งเอาน้ำบ้านข่อยไปแน่ พุ้นท่งนาน้ำขาวเปียะ สวัสดีจ้ายายแอล ยายนวลจันทร์เนาะ น้องนวลจันทร์ น้องเฮือพี่เนาะ บ้านนี้เนาะ เลิฟหนึ่ง เอาเป็นหยังคือเลิฟหนึ่ง คือจั่งเข้ามาสามคนแล้วก็เลิฟหลายๆ เนี่ยเนาะ เลิฟหลายๆ เนี่ย <laughs> โอ้ย เบิ่งบรรยากาศฝนตก ก็ไปไสบ่ได้ ได้หยิบผ้าอยู่บ้านฝนตก คุณนวลจันทร์บ้านนาชาแนล ยายแอล สวัสดีเด้อ ยายเล็ก หวัดดีเด้อ ว่าซั่น อันน้องนวลจันทร์เนาะ คือสิน้องอยู่ดอกเนาะ น้องบ่ ยายส้ม 57 ยายเล็กสาวบุรีรัมย์ สวัสดีค่ะ คือสิเว้าใส่ไมค์เนาะ มันเพี้ยน คันเฮาเว้าใส่ไมค์เนาะ มันสิเพี้ยน โอ้ย ตกกะตกไป ตกดีๆ งามๆ แต่ว่าอันนั้นไฟอย่าดับเด้อ อยู่ในตลาดบัวใหญ่แล้วตอนนี้ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดอันโรงงานตงฮั้ว สวัสดีจ้ายายแอล ว่าซั่น สาวบุรีรัมย์ พี่เล็กสาวบุรีรัมย์ว่ะ ฝนตกไฟก็ดับเด้ระยอง เอาเตี้ย โอ้ย อยู่นี่อย่าดับเด้อ อย่าดับ อย่าดับ เพราะว่ายายส้มทำงานเย็บผ้าเนาะ ต้องใช้ไฟแหม ยายส้มต้องใช้ไฟนะเด้อ งานกำลังสิแล้ว อันกำลังเร่งงานอยู่พี่น้องจ๋า เร่งติดสายอันผ้ากันเปื้อนออก เมื่อคืนนี้อันอิหยังเนาะ ใจเกินร้อยอยู่ประทายดิ ฝนตกฮำบ่บุนี่ ป๊าด น้ำอยู่ท่งนามาขาวคักขาวแน่ น้ำสิท่วมบ้านข่อยบ่นี่ มันยิ่งตกแรงนะ มันไม่หยุดเลยอะ เมื่อก่อนไปเย็บผ้าที่บัวใหญ่คือกัน เอาอีหลีเตี๋ย โรงงานไทยซับใช่ไหม ยายส้มก็เคยเย็บเด้ โรงงานผ้ายืดอะ ไทยซับ โอ้ย ฝนตกแฮงคักพี่น้อง บ่ได้ยินเสียง <laughs> ฝนตกแฮงหลาย ได้ยินเสียงยายส้มบ่ ต้องใช้ไมค์นะเนี่ย ต้องใช้ไมค์เหน็บปกเสื้อพูด พี่น้องถึงจะได้ยิน ยายแอล อยู่ระยอง อยู่แถวไหนเนาะ ยายนวลจันทร์ถามยายแอลเนาะ เดี๋ยวหอยก็ออก ปูก็ออก แม่นจ้า ออกฮอดกบฮอดอึ่งพุ้นแหล้ว มื้อแลงเนี่ย จักว่าอึ่ง จักว่ากบละที่ฮ้องระงมสมแซว ใช่ค่ะ ข้างโรงทอ บ่ได้ไปทาแป้งจะทาก่อน เดี๋ยวยายส้มไปนุ่งเสื้อผ้าแป๊บหนึ่งนะคะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จ ได้ยินอยู่จ้า บ้านฉางมาบตาพุด ว่าซั่น ยายแอลว่าอยู่บ้านฉางมาบตาพุดเด้อ ยายนวล อยู่ใกล้กันบ่ ป๊าด ฝนแหม ก็ตกคักตกแน่แท้ ยายส้มข่อยเกิดปีวอก ข่อยก็ปีวอกเด้ พ.ศ. 11 แหม 2511 ปีเดียวกันบ่ ปีวอก พ.ศ. 2511 ข่อยอยู่บัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ยายส้มอยู่บัวใหญ่โคราช 11 คือกัน โอ้ย หุ่นเดียวกันซะนะ <laughs> หุ่นเดียวกัน หุ่นเดียวกัน เจ้าอยู่บ้านใดนี่ เจ้าอยู่รอบบัวใหญ่บ่ เจ้าอยู่รอบบัวใหญ่บ่ บ้านข่อยอยู่รอบบัวใหญ่ อยู่รอบสีดา บ้านยายแอลนี่เด้ บ้านอันพี่หนุ่มคำหล้าพาแซ่บก็อยู่สีดาเด้ หมออยู่ใกล้กันเด้ แต่ว่าพี่หนุ่มคำหล้าลาวไปขายกับข้าวอยู่อันสระบุรี ลาวบ่ได้อยู่บ้าน แต่เพิ่นก็มาหาข่อยดีๆ ได้มาในคอมเมนต์ มาเบิ่งไลฟ์สดอีหยังนะ บ้านเดียวกันเนาะ บ้านเดียวกัน ลาวก็มาดีๆ พี่หนุ่มคำหล้าพาแซ่บ เดี๋ยวไปใส่เสื้อแป๊บนึงนะจ๊ะทุกคน พี่มนต์ พี่มนต์ สวัสดีจ้า น้ำท่วมบ้านน้องแล้วมนต์ ยายแอลเฒ่ากว่าหมู่ <laughs> เลิฟสี่จ้า ขอบคุณจ้าพี่มนต์ น้องส้มพี่มาแล้วพี่มนต์ น้ำท่วมบ้านน้องแล้วพุ้นนะ เพื่อนจันสวัสดีจ้า เพื่อนจันไหน แม่นยายจันบ่ เอาคือว่าเพื่อนล่ะพี่มนต์น่ะ ยายมนต์ดีจ้า ยายเล็กสาวบุรีรัมย์ เบิ่งฝนตก เอาให้เบิ่งฝนตกก็เดี๋ยวไปใส่เสื้อผ้ากัน ว้าย ว้าย ฟ้าฮ้องพี่น้อง ฝนตกคักพี่มนต์ ฝนตก พุ้นน่ะ ฟ้าแหม สวัสดีจ้ายายมนต์ โอ้ ข่อยสิลงไลฟ์ซะบ่ ข่อยคือย่านฟ้าเด้พี่น้อง <laughs> สาวน้องลงลง โอ้ยเนาะ จ้า จ้า เดี๋ยวลงแล้วพี่มนต์ ย่านฟ้า เดี๋ยวน้องลงไลฟ์ก่อนเด้อ ลงเลย ปิดปิด ฟ้าเซาแล้วจั่งขึ้นใหม่ <laughs> ฟ้าแลบเป็นตาย้านคัก เดี๋ยวน้องไปลงก่อนพี่มนต์ บ๊ายบายนะจ๊ะ ฝนตก <laughs> บ่ได้ไปทางไหน ฝนตกแฮงคัก ไสล่ะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้า ฝนตกแฮงโพด พู้น เบิ่งน้ำ น้ำขาวไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งหน้าบ้านว่าน้ำขาวไปเบิด พี่มนต์ น้ำท่วมบ้านแล้ว <laughs> น้ำท่วม น้ำท่วม บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้า เบิ่งน้ำเต็มหน้าบ้านอยู่ พู้น ทางพุ้นขาวเปียเลยพุ้นนะ เต็มไฮ่นาหน้าบ้าน น้ำขาวไปเบิดเลยพี่มนต์ มีแต่น้ำ ไปหาไข่แมงดาก่อนเด้อ จ้า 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 บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้า โอ้ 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 มาเยี่ยม